เอากะสวัสดีเพื่อนๆนะครับผมเฮาสิมาพ้อกันในช่วงยามมื้อแลงนะครับผมค่ำๆมืดๆนะครับผมไต่ไฟไปหากันนะครับผมเพื่อนเนาะ เอามานี่นะครับเฮาสิมาเบิ่งเลขโค้งสุดท้ายเลขล่างนะครับผมเลขโค้งสุดท้ายเลขล่างของเฮาในกะ ที่เฮาได้สรุปให้ไปในก่อนหน้านี้นะครับผมเฮากะเอาเลขสองสูตรนี่นะครับผมก็คือสูตร คู่กันมานะครับผมคู่กันมาในสูตรนี้เนาะนะครับผมในสูตรนี้เขาเดินมา หลายงวดแล้วนะครับผมเดินมาตั้งแต่สงกรานต์พุ่นละเนาะนี่สูตรนี้ที่เฮาให้เบิ่งแต่ว่าเฮาพักสูตรไว้นะครับผมเพราะว่ามันหลุดไปสองงวดนะครับผมมันหลุดไปสองงวดเนาะนี่ในสูตรนี้นะครับหลุดไปสองงวดแล้วงวดนี้นะครับผมเฮาสิมาตามเบิ่งอีกนะครับผมเพราะว่างวดนี้ได้ไปที่แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองตัวนี้มันเป็นหลักสิบนะครับผมเป็นหลักสิบเนาะอันนี้เป็นหลักสิบนะครับเป็นหลักสิบล่างนะครับผมแล้วบานที่นี่เลขตัวนี้นะครับผมเฮาเอามาเขียนใส่นี่เนาะนะครับผมเพื่อนเฮามาเขียนใส่นี่เนาะนะครับผมเอามาเขียนใส่นี่แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับผมเพราะว่า สูตรนี้นะครับผมสูตรนี้ก็เดินอีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรนี้นะครับผมเดินยาวมาหลายงวดนะครับผมเดินยาวมาหลายงวดนะครับยังบ่ทันหลุดนะครับผมแต่ว่า หลักหน่วยของเขามาหลุดในงวด สามสิบธันวาคมนะครับงวดล่าสุดแต่ว่าหลักสิบนี่บ่ทันหลุดเฮาสิมาตามหลักสิบนะครับ งวดก่อนได้ไปที่หนึ่ง สอง สามนะครับผมเลขสามก็เข้าไปที่หลักสิบล่างออกสามหกนะครับแต่ว่าหลักหน่วยหลุดนะครับผมแล้ววานที่นี่นะครับผมเฮาสิมาตามเบิงหลักสิบอีกงวดหนึ่งนะครับผมหลักสิบงวดนี้ของเขานะครับผมได้ไปที่แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับสูตรตัวนี้ยังบ่ทันหลุดนะครับผมยังไม่หลุดนะครับเฮาก็เลยสิเอามาเทียบส้นใส่กับตัวนี้นะครับผมตัวนี้ตัวนี้มันเป็นสูตรที่มันหลุดมาเนาะตัวนี้มันกระส้นกันไปที่นะครับผมมันส้นกันไปที่สามตัวเลยนะครับผมก็คือเก้าศูนย์หนึ่งนะครับผมเก้าศูนย์หนึ่งชนไปที่สามตัวเลยนะครับผมเก้าศูนย์หนึ่งแล้ววันที่นี่ เฮาสิมาเบิ่งหลักหน่วยหลักหน่วยตัวนี้นะครับผมมันกับว่าท่านหลุดนะครับผมเดินยาวมาตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับผมเลขหกโตนะครับผมตัวนี้นะหลักหน่วยล่างนะครับผมเพื่อนเนาะ สูตรนี้เนี่ยมันบ่ทันหลุดนะครับผมมันเข้ามาตลอดเลยมันเป็นเลขหกโตนะครับผมเลขหกโตนะครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าในงวดนี้ได้ไปหกโตนี่นะครับผมสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเฮาก็เอามาใส่นี่นะครับผมสำหรับเลขโตเฮาสิเอามาตัดนะครับผมเพราะว่าเฮาจับคู่ไปแล้วมันได้สามสิบคู่นี่มันหลายนะครับผมอันนี้เฮาวงไว้นี่คือเฮาตัดแล้วนะครับผมเฮาตัดแล้วเลขที่เฮาวงไว้เฮาสิเอาเลขแต้มร่วมนะครับผมแต้มรวมสองตัวล่างนะครับผมก็คือสูตรนี้นะครับผมสูตรนี้นะครับผมเดินเง่ามาบ่ทันได้หลุดจักงวดนะครับสำหรับแต้มรวมนะครับผม สูตรนี้สูตรนี้เนี่ยมัน มันเดินมาสูตรนี่ก็เดินสูตรนี่ก็เดินนะครับผมเฮาสิเอามาส้นกันเพราะว่าเฮาจับเบิ่งแล้วนะครับผมในแต่ละงวดนะมันเข้าแต้มนะครับผมแล้วมันก็บ่หลายๆคู่นะครับผมมันเป็นเลขน้อยคู่ที่สุดนะครับผมจังงวดที่ผ่านมาเนี่ยสามหกนี่นะครับผมสามหกงวดที่ผ่านมานั่นนะครับผมมันก็เข้าแต้มเก่านะครับผมสามหกเข้าแต้มเก่านะครับผมแล้วในสูตรของเฮาที่เฮาเฮ็ดไว้นะครับผมในงวดก่อนนั้นมันก็เข้าไปที่สามหกนะครับผมแต่ว่าเฮาบ่เอาสูตรแต้มร่วมมาจับนะครับผมเฮาเลยจับบ่ถูกนะครับผมเฮาให้เลขงวดก่อนนั่นนะครับผมเฮาให้ไปที่ สามเก้านะครับผมเฮาให้ไปที่สามเก้าเนาะมันก็เลยบ่เข้านะครับผมเฮาเอาแต้มร่วมมาตัดนี่มันสิเข้านะครับผมในงวดก่อนนั่นนะครับในงวดนี้เฮาก็เลยสิเอาแต้มร่วมนี่นะครับผมมาตัดนะครับผมแต้มร่วมของเฮาในงวดนี้นะครับผมมันยังบ่หลุดจักเที่ยนี่ได้ไปที่นะครับผมศูนย์หนึ่งสามนะครับแต้มร่วมเลขล่างนะครับผมศูนย์หนึ่งสาม เฮากสิตัดแต้มร่วมศูนย์หนึ่งสามนะครับผมเอาศูนย์หนึ่งสามมาตัดเนาะ นะครับผมศูนย์หนึ่ง สามนะครับผมในแต้มร่วมนะครับผมตัดออกมาแล้วนะครับผมได้เลขไปที่ห้าคู่นะครับผมแปดห้าเข้าแต้มสามเก้าสี่เข้าแต้มสามนะครับผมหนึ่งเก้าเข้าแต้มศูนย์นะครับผมสองแปดเข้าแต้มศูนย์สองเก้าเข้าแต้มหนึ่งมีห้าคู่เท่านี้นะครับผมอย่างที่เฮาได้เขียนลงมาใส่นี่นะครับผมเพื่อนเนาะนี่นะครับผมเก้าสี่แปดห้าหนึ่งเก้าสองแปดสองเก้าเก้าห้าเก้าห้านี่เป็นเลขพิเศษนะครับเพราะว่ามันเป็นอย่างมันส้นเลขเด่นแต่ว่าเขาแต้มนะครับผมเพราะว่าเลขเด่นส้นสองสูตรเลยนะครับผมอย่างที่ให้เพื่อนได้ให้เพื่อนๆเบิ่งไปนะครับผมเนาะ นะครับผมในสูตรนี้เป็นเลขวิ่งตัวเดียวนะครับผมวิ่งตัวเดียววิ่งล่างตัวเดียวนะครับว่าหลุดจักเทียนะครับตั้งแต่เดือนกรกฎานะครับผมตั้งแต่เดือนกรกฎาเดินยาวมาเลยเดินยาวมายาวมายาวมานะครับผม ยาวมาเลยนะครับยังว่าหลุดจักเทียเลขตัวเดียวนะครับผมเดินยาวมาเลยมาฮอดงวดนี้ได้เลขเก้านะครับผมได้เลขเก้าแล้วบานที่นี่เฮาสิมาเบิ่งใน หลักสิบกับหลักหน่วยของเฮาหลักสิบหลักหน่วยของเฮานะครับผมมันสิมีเลขเก้าทั้งหลักสิบนะครับมีเลขเก้าทั้งหลักหน่วยนะครับผมในตัวนี้มีเทั้งสองหลักเลยเลขเก้ามีเทั้งหลักหน่วยมีเทั้งหลักสิบนะครับผมแล้วบานที่นี่เฮาสิมาเบิ่งอีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรนี้นะครับผมมันเป็นเลขเด่นล่างสองสูตรส้นกันได้เลขเด่นตัวเดียวนะครับผมเดินยาวมากคือกันนะครับผมบ่ท่านได้ผิดจักเถี่ยนะครับผมบ่ท่านผิดจักเถี่ยหลายงวดแล้วแปดเก้างวดสิบงวดแล้วนะครับผมแล้วงวดนี้ได้ไปที่เลขห้านะครับผมได้ไปที่เลขห้า มันบ่ส้นกันกับสูตรนี้นะครับผมมันบ่ส้นกันกับสูตรนี้สูตรนี้ได้เก้าสูตรนี้ได้ห้าแล้วเฮาสิมาเบิ่งเลขห้านะครับอยู่ในสูตรหลักของเฮานี่เลขห้าในสูตรหลักของเฮานี่หลักสิบบ่มีนะครับผมมีแต่หลักหน่วยนี่ครับเลขห้าหลักหน่วยเพราะฉะนั้นเลขเด่นตัวนี้สิบังคับเลขห้าไปอยู่หลักหน่วยเพราะว่าเลขเก้านี่มันมีทั้งสองหลัก ที่บังคับให้เลขเก้าไปอยู่หลักสิบเพราะว่าหลักหน่วยนี่ยืนแล้วคือเลขห้านะครับผมเพราะว่าตัวนี้มันมีเลขห้าเพียงตัวเดียวคือคืออยู่นี่หลักสิบบ่มีมีแต่หลักหน่วยเพราะฉะนั้นเลขเก้าสองตัวนี้ต้องมาอยู่หลักสิบนะครับผมต้องมาอยู่หลักสิบอย่างเดียวนะครับผมแล้วเลขเด่นสองตัวนี้นะครับผมเฮาก็เลยจับให้เป็นเลขพิเศษก็คือเก้าห้าตัวนี้นะครับผมแต่บ่เข้าแต้มนะครับผมเก้าห้านี่มันสี่แต้มสี่แต้มอยู่นี่บ่มีนะครับแต่ให้เป็นเลขพิเศษเพราะว่ามันชนสูตรเด่นนะครับมันมาเด่นทั้งสองตัวทั้งสองสูตรนะครับผม แต่ว่าตัวมันที่มันเข่าสู่เข่าแต้มนั่นก็คือแปดห้านะครับผมแปดห้ากับเก้าสี่นะครับผม เออเออแปดห้ากับเก้าสี่เก้าเด่นเก้านี่เก้าสี่นะครับผม นะครับผมแล้วก็เด่นห้านี่เป็นเก้าห้าเออเป็นแปดห้านะครับเด่นห้าเป็นแปดห้ามันเลยเป็น เก้าห้ากับแปดห้านะครับผมเพราะว่าเลขมันบ่เข้าแต้มนะครับผมแต่ว่าเราจับมาให้เป็น ร่วมใส่น้ำหมูมันให้มันเป็นตัวเด่นคือกันนะครับผมในสูตรนี้เนาะนะครับผมสำหรับเลขล่างของเฮานะครับผมแล้วบานที่นี่เลขล่างนะครับผมเพื่อนๆเฮาให้ไปที่หาคู่นี่นะครับผมหาคู่นี่แล้วเฮาก็สิให้เด่นไปที่เก้าแปดหานะเพราะว่ามันใกล้เคียงกับเลขเก้านะครับมันเข้าแต้มสามเนาะแปดหานะครับผมตัวร่องก็คือ นะครับผมเป็นเก้าหานะครับผมตัวร่องนี่เป็นเก้าหา นะครับผมเพราะว่าเป็นอย่างที่นะครับผมเฮาสิฟันธงให้นะครับผมว่าเลขนี่นะครับผมให้เลขสองคู่นี่เลยนะครับผมเด่นไปที่แปดหาร่องเก้าหาแล้วก็ คู่อื่นๆนี่นะครับผมก็ให้เป็นตัวร่องนะครับผมให้เป็นตัวร่องเลขล่างสิมีอยู่หาคู่เท่านี้นะครับผมเด่นไปที่แปดหากับเก้าหาแล้วบานที่นี่เด่นตัวเดียวของเลขล่างนะครับผมเด่นตัวเดียวของเลขล่างเฮาสิฟันให้ไปที่เลขหานะครับผม วิ่งล่างตัวเดียวก็คือเลขห้านะครับผม นะครับผมเลขห้าตัวเดียว นะครับผมให้ไปที่เลขหาเลยนะครับผม เลขล่างของเฮาสิสรุปโค้งสุดท้ายสิมาแบบนี้เลยนะครับผม นะครับผมเด่นไปที่เลขห้าตัวเดียวสำหรับเลขล่างนะครับผมโค้งสุดท้ายเลขล่างนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมเพื่อนๆเนาะ นะครับผมแล้วก็คลิปที่ลงให้ไปมื้อเช้านี่ก็คือโค้งสุดท้ายของเลขบนนะครับผม คุณพ่อนะครับผมคุณพ่อมาถามหาแว่นตานะครับผมแว่นตาเพิ่นเสียนะครับผมเพิ่นเอาว่างไว้นะครับผมเพิ่นเอาว่างไว้อยู่ทงหน้านะครับอยู่เถียงหน้ามันจักเอาไว้เลื่อมไว้หม่องใดนะครับผม เพิ่นเลยมาถามหาว่ามีแว่นตา สำรองบ่ว่าซั่น เพิ่นสิใส่นะครับผมเพราะว่าเพิ่นบ่ใส่แว่นตานี่เพิ่นสิบ่เห็นหุงนะครับผมก็เลยหาแว่นตาเพราะว่าแว่นตาก็มีหลายอันอยู่นะครับก็เลยหาให้เพิ่นแล้วนะครับผม เพิ่นก็ได้ใส่นะครับผมให้ไปอันหลายอันให้เลือกเอานะครับผมก็เลือกเอาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเพิ่นก็ได้แว่นตาไปแล้วเนาะนะครับผมก็ใส่ไปแล้วนะครับผมเมื่อเช้านี้แล้วบานที่นี้ คลิปของเฮากำลังอัดคลิปอยู่นะครับผม ผมคิดว่ามันผม หยุดวิดีโอไว้นะครับล็อกวิดีโอกำลังอัดเทปอยู่นะครับผมเนาะ แต่ที่จริงแล้วบ่ได้ล็อกนะครับผมคิดว่ามันล็อกไว้แล้วนะครับผมเสียงทางนอกมันก็เลยเข้ามานะครับผมกำลังคุยกันครับท่านพ่ออยู่ก็เลยเสียงมันเข้าไปในคลิปแล้วบานที่นี่ผมก็เลยมา อ่า คุยกับเพื่อนๆต่อนะครับผมสำหรับเลขมันบ่ทันจบเนาะครับผมเนาะที่เว้าให้มันจบเนาะแล้วบานที่นี่พันไปกดล็อกนะครับผม กดล็อกวิดีโอพันนึกว่าจะของเปิดนะครับผมเว้าไปผู้เดียวนะครับผม บานนี้บัด จบวิดีโอปิดวิดีโอไว้แล้วพันโหลดเลยนะครับผมบ่ได้ตรวจสอบโหลดเลยนะครับมาเปิดเบิ่งอ้าวบัดอันจะของเว้าหมองสิเอาพันบ่มีอยู่ในวิดีโออยู่ในคลิปนะครับ อันบ่เอาพันมีนะครับผมอันคุยกันกับท่านพ่อนะกันพันมีนะครับผมมีมีเสียงนะครับผมแต่ว่าอันที่สิเว้ากับเพื่อนๆนั่นพันบ่มีนะครับจากปิดเป็นจากปิดเป็นเปิดจากเปิดเป็นปิดนะครับผมมันผิดพลาดทางเทคนิคแต่ขออภัยเพื่อนๆนะครับผมแต่ว่าเลขของเฮานั้นสำหรับเลขบนนะครับผมเลขบนที่เฮาอัดคลิปต่อไปนั่นนะครับผมแต่หลังจากคุณพ่อเพิ่นกลับไปแล้วนะครับผมเฮากับ นะครับผมเฮาก็ได้บ่ได้ฟันธงให้ว่าเลขมันมาฮอดนี่นะครับผมมาฮอดเลขคู่นี่บ่ทันได้ให้ไปที่เลขเด่นนะครับผมสำหรับเลขเด่นนะครับผมนี่เด้อมาต่อนะครับต่อจากคลิป ที่ลงไปก่อนหน้านี้ก็คือโค้งสุดท้ายเลขบนนะครับผมโค้งสุดท้ายบนนี่เนาะนะครับลงไปเสานี่เนาะครับผมเนาะแล้ววันที่นี่ก็สิฟันธงให้ไปตัวนี้นะครับผมไปตัวนี้เลยนะครับผม ไปตัวนี้เลย สี่เจ็ดนะครับผม สี่เจ็ดสำหรับเลขบนนะครับผมสำหรับเลขบนก็สิให้เด่นนะครับผม เล่นวิ่งนะครับวิ่งให้ไปที่เลขสี่นะครับเพราะว่า แอดฝันนะครับผมเมื่อคืนนี่นะครับแอดฝันเนาะ ฝันว่ามีผู้หญิงมาหานะครับผม มีผู้หญิงมาหาสองคนนะครับผม มาหาสองคนแล้วบานที่นี่ มาผันมาบอกเลขบานนี้นะครับผมเพื่อนๆมาบอกเลขนะครับผมมาบอกเลขว่า เลขมันสิออกหนึ่งสี่ห้าไว้สั่น โอ้ยหนึ่งสี่ห้าจังไหนบอกให้เพิ่นไปหนึ่งสี่เจ็ดสั่น นะครับผมสำหรับความฝันนะครับผมมีผู้หญิงสองคนนะครับมานะครับผม จักว่ามาแต่ไสนะครับผมบ่เคยเห็นหน้านะครับผม บ่ฮู้จักเลยว่าแม่นผู้ใดนะครับผม นะครับผมแล้วบานที่นี่ผมก็เลยข้าฝันแบบนี้เนี่ยฝันแม่นอยู่เด้แอดฝันแม่นอยู่เด้นะครับผมแต่ว่าความฝันนั่นเขาบอกว่าเลขมันออกแล้วว่าซั่นเลขออกเลขออกแล้วเลขออกแล้วเด้ว่าซั่นเลขออกหนึ่งสี่ห้าว่าซั่นนะครับผมหนึ่งสี่ห้านะครับผม หนึ่ง สี่ ห้าฝัน นะครับผม มีคนมาบอก นะครับผมมีคนมาบอกนะครับผมเนาะ เอาเขียนหนังสือกันนะครับผมนี่นะครับเลขฝันนะครับผม มีคนมาบอกมีผู้หญิงมาบอกนะครับแต่ว่าแอดนี่นะครับผมถ้าฝันเนี่ย นะครับถ้าฝันว่า ถ้าฝันว่าเห็นอีหยังกระสร้างนะครับผม นะครับคันฝันว่าเห็นผู้หญิงนี่มันสิเป็นสี่นะครับ คันเห็นผู้ชายมันสิเป็นหานะครับผมสิมาแบบนี้ฝันแม่นอยู่เลยฝันชิวอยู่นะครับแอดฝันชิวอยู่เลยนะครับผมเพื่อน บันที่นี่ บอกเลขว่าเลขมันสิออกหนึ่งสี่ห้าว่าซั่นบ่แม่นเลขสิออกเลขออกแล้ว เลขออกหนึ่งสี่ห้าว่าซั่น เอาออกหนึ่งสี่ห้าจังไดบอกเขาเจ้าไปหนึ่งสี่เจ็ดนะครับผม นี่คือเลขที่บอกแต่ว่าสำหรับแอดนะครับผมแอดสิ ฟันให้ไปที่เลขตัวเลขวิ่งบนนะครับวิ่งบนนะครับวิ่งบนสองตัวบนนะครับเลยสิให้ไปที่เลขสี่เพราะว่าเป็นอย่างคันฝันนะครับผม คันฝันเห็นผู้หญิงเนี่ยมันสิเป็นเลขสี่นะครับผม แล้วเป็นหยังคือบ่ให้เลขคือบ่ให้เป็นเลขบนคือบ่ให้เลขล่างเพราะว่าเขาบอกเลขสามตัวนะครับเขาบอกเลขสามตัวมันจะต้องเป็นเลขบนนะครับผม นะครับผมอันนี้ เป็นเลขที่ คันฝันแบบนี้สี่มาแน่นอนนะครับผมสี่มาแน่นอนจักสิสี่หยังเท่านั้นล่ะแต่มันเข่าแต้มเฮามันก็มีสี่ มันก็มีสี่เจ็ด นะครับผมมีสี่เจ็ด นะครับแล้วก็สี่หยังอีกบ่มีนะครับผมในตัวนี้ก็บ่มีนะครับผม ในในหลักสี่ของเฮานี่นะครับผม นี่นะครับผมหรือสิเอาหลักสี่นี่สี่มาคักๆเพราะว่าคันฝันเห็นผู้หญิงสิมีสี่โหลดนะครับผม ถ้าฝันคิวอยู่ได้แอดฝันคิวอยู่นะครับผมคือแต่ก่อนนั่นแอดฝันเห็นโทรศัพท์นะครับผมโทรศัพท์ของแอดซัมซุง เอ เจ็ดหนึ่ง นะเลขออกเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งเนาะนะครับผมฝันคิวอยู่เด้นะครับผมเพื่อนเนาะ อันนี้สำหรับความฝันนะครับผม นี่สำหรับความฝันเนาะหนึ่งสี่ห้าเขาบอกนะครับผม เลขเขาบอก ในความฝันผู้หญิงสองคนครับผมมาบอก บอกว่าเลขออกหนึ่งสี่ห้าว่าซั่น เอาเลขออกหนึ่งสี่ห้าจังไหนมันก็บ่ถูกแล้วบอกให้เจ้าหนึ่งสี่เจ็ดเนาะ นะครับผมอันนี้ได้คุยกันอยู่นะครับ นี่นะครับผมเป็นเลขความฝันเนาะ สำหรับเลขตัวนี้นะครับมีคนมาบอกนะครับผู้หญิงสองคนนะครับผม ผู้หญิงสองคนนะครับผม มาบอกว่าเลขออกหนึ่งสี่ห้า นะครับผมแอดฝันแม่นอยู่เลยนะครับมันก็แสลงใจอยู่อย่างหนึ่งอยู่นะครับผม แต่ว่าสี่หาในตัวนี้ของเฮามันบ่มีนะครับผม นี่นะครับมีแต่สี่อีหยังบนนี่ นี่ครับสี่สองแล้วก็สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าเลยนะครับผม มันบ่มีสี่ห้าได้อยู่นี่นะครับผมในสูตรหลักของเฮานี่นะครับผม แต่ว่าอาจสี่บ่แม่นเลขหนึ่งสี่ห้าก็ได้นะครับผมแต่ว่าแอดสิมั่นใจไปที่เลขสี่เป็นหยังที่ถ้าฝันแบบนี้มีเลขสี่แน่นอนนะครับผมนี่เลยเลขสี่นี่ล่ะนะครับผมวิ่งสี่นะครับสำหรับสายวิ่งเนาะครับผมเนาะสำหรับสายวิ่งให้ไปที่วิ่งสี่ สำหรับเลขบนนะครับผมฝันเห็นเลขฝันเห็นผู้หญิงจะเป็นเลขสี่นะครับเพราะว่าเขาบอกเลขสามตัว นะครับเลยให้เป็นเลขบนเลขสี่นี่นะครับผม มันอยู่ในกลุ่มเลขบนนะครับผมให้เลขสามตัวคันบอกสองตัวก็สิให้เป็นลางนะครับผมให้เป็นลางแต่ว่าอันนี้ให้บอกสามตัวเลย นะครับผมอันนี้สำหรับเลขฝันนะครับเลขฝันเมื่อคืนนี้เลยนะครับผมเพื่อนๆเนาะ ที่มาบอกสู่เพื่อนๆฟังนะครับผมแต่ว่าแอดก็ยังบ่ทันได้ซื้อเลขเด้ นะครับผมกาว่าสิซื้อมาเอิญพุ่นละเมื่อเลขออกพุ่นละนะครับผมว่าสิซื้อนะครับยังบ่ทันได้ซื้อ นะครับแล้วก็ซื้อคันซื้อแล้วก็จังสิลงคลิปให้เพื่อนๆเบิ่งว่าแอดซื้อตัวใดแน่เนาะนะครับในคลิปเมื่อเอิญนะครับผมเมื่อเลขออกเนาะเมื่อเอิญเนาะวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับผม ผู้ลังคนก็ว่ามันสิออกวันคู่ว่าซั่นว่า เลขออกวันคู่เด้ว่าซั่นวันคู่จังไดเลขเฮามันมีแต่หกหนึ่งเนาะมันบ่มีหนึ่งหกเนาะนี่นะครับผมมีหกหนึ่งหกสองนะครับผม มีหกหนึ่งหกสองแต่หกสองนี่บ่เขาเลขเด่นหลักหน่วยเฮาเลยตัดนะครับผมเฮาตัดได้แล้วมันก็สิเหลือนี่นะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับผม นะครับผมห้าคู่ มีห้าคู่นี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าคู่นะครับผม แล้วเลขอีกคู่หนึ่งที่แอดมักนะครับผมเพื่อนๆเนาะที่แอดมักเด้อนะครับผมแอดมักอยู่คู่หนึ่งก็คือเลขสามเจ็ดนะครับผม นะครับผมสิให้เพิ่มเพื่อนๆให้ไปอีกตัวหนึ่งก็คือสามเจ็ด นะครับผมแอดมักอยู่เลขสามเจ็ดนะครับผมแต่มันบ่เข้านะครับผมก็คือมันมีอยู่ในนี่นะครับผมมันมีอยู่ในนี่ นี่นะครับผมสามเจ็ดมันมีอยู่ในนี่ นะครับผมแล้วมันก็เข้าแต้มศูนย์นะครับผมมันเข้าแต้มศูนย์ในสูตรในสูตรอันตัดนะครับผมในในสูตรอันแต้มร่วมนะครับผมแต่ว่าแต้มร่วมสองสูตรส้นกันแล้วมันบ่มีเลขศูนย์นะครับมันมีแต่แปดกับหนึ่งส้นกันสองสูตรนะครับแต่ว่าสูตรเฉพาะนั่นนะครับผมอีกสูตรหนึ่งนะมันสิเป็นแปดศูนย์หนึ่งเนาะนะครับผมเป็นหนึ่งศูนย์แปดนะศูนย์หนึ่งแปดนะครับผมเป็นศูนย์หนึ่งแปด มันเลยสิเข้าตัวนี้นะครับผมสามเจ็ดนี่นะครับผม เฮากะเลย แต่ว่าเฮาสองสูตรส้นกันแล้วนะครับผมเลข แต้มร่วมนี่มันได้แปดกับหนึ่งสองตัวเท่านั้น นะครับ แล้ววันที่นี่เฮาก็เลยเอามาตัดแล้วมันก็เลยบ่เข้าสามเจ็ดนะครับผมเพราะว่ามันบ่มีแต้มศูนย์ นะครับแล้วก็สิเตะเลขตัวนี้มักอยู่นะครับผมสามเจ็ดนี่เพื่อนๆเนาะ นะครับผมให้เพิ่มให้เพื่อนๆไปอีกตัวหนึ่งก็คือสามเจ็ดนะครับผมแอดมักอยู่เป็นหกคู่เลยนะครับผมสามเจ็ดนะครับผมเพื่อนๆเนาะ นี่นะครับผม นะครับ แอดสิซื้ออยู่นะครับแอดสิซื้ออยู่โตนี่ละโตสามเจ็ดก็ซื้อเพิ่มก็สิรวมทั้งหมดแล้วก็สิเป็นนี่นะครับผม หกคู่สามเจ็ดสี่สามแปดสี่เจ็ด เก้าเก้าหนึ่งเจ็ดสองเก้าสามเจ็ดเก้าเก้าบ่เอาก็ได้นะครับผมเก้าเก้าบ่เอาก็ได้มันเป็นเลขเบิ้ลเนาะ นะครับผมก็สิเน้นไปนะครับผมเพื่อนๆสิเน้นไปที่สี่เจ็ด สามแปดสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเก้าสามเจ็ดเน้นไปทุกคู่เลยเพราะว่าเลขทุกคู่นี่มีแต่คู่งามๆนะครับผมมีเก้าเก้านี่นะที่เฮาบ่ต้องการหรือว่าที่เฮาสิสามารถที่สิตัดทิมก็ได้นะครับผมตัดทิมก็ได้นะครับเลขเก้าเก้านี่บ่เอาก็ได้นะครับบ่ซื้อก็ได้เอาเอาแต่แต่ซุ่มนี่นะครับผมเอาแต่ซุ่มนี่ นี่ครับเลขสามตัวนี่เฮาก็ตัดไปซะนี่เจ็ดเก้าเก้า แปดเก้าเก้าเฮาก็เอาแต่เจ็ดหนึ่งเจ็ด แปดหนึ่งเจ็ด หนึ่งสามแปด หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสองเก้านี่นะครับผมแล้วก็เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งก็คือหนึ่งสี่ห้านี่เลขฝันนะครับผมแต่ว่าแอดมั่นใจว่าเลขต้องมาสี่แน่นอนในงวดนี้เพราะว่าคันฝันแบบนี้บ่พลาดสี่แน่นอนเพราะว่าเห็นคันฝันเห็นผู้หญิงนี่สี่มีสี่โลด นะครับผมเพื่อนเอาก็สิฝากเพื่อนๆไว้แบบนี้เลยนะครับผมสำหรับอันนี้เลขบนมาต่อให้นะครับผมในช่วงอันที่แอดอัน เฮ็ดอันผิดพลาดทางเทคนิคนะครับผมแต่ว่าสำหรับเลขล่างของเฮานะครับผมนี่เด้อนะครับผมเลขล่างนะครับผมเลขล่างให้ไปที่นะครับผมเก้าสี่แปดห้าหนึ่งเก้าสองแปดสองเก้าเก้าห้าเด่นไปที่วิ่งห้านะครับวิ่งล่างห้าตัวเดียวนะครับผมวิ่งล่างห้าแล้วก็สำหรับเลขบนนะครับผมให้ไปที่นะครับผมสามแปดสี่เจ็ดเก้าเก้าหนึ่งเจ็ดสองเก้าสามเจ็ดหกคู่นะครับผมแล้วก็เลขบนก็ตามนี่เลขเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดเก้าเก้าแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามแปดหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งสองเก้าแล้วเลขฝันนะครับผมเลขฝันเมื่อคืนนี่นะครับผมได้ไปที่หนึ่งสี่ห้าเขามาบอกนะครับผมเขาบอกว่าเลขออกหนึ่งสี่ห้าเลยว่าสันมีผู้หญิงสองคนมาบอกนะครับผมผู้หญิงสองคนมาบอกนะครับผมเป็นผู้สาวเด้นะครับบ่เป็นผู้เฒ่านะครับผมเป็นคนหนุ่มๆอยู่นะครับบ่แม่นผู้เฒ่าหัวงอกบ่แม่นนะครับผมหนุ่มๆอยู่นะครับผมว่าเลขออกหนึ่งสี่ห้าว่าสันว่านะครับผมนี่เด้อมีคนมาบอกอันนี้เป็นเลขฝันนะครับผมเอาเพื่อนๆนะครับผมกสิฝากไว้แบบนี้เลยนะครับผมเพื่อนๆเอาสำหรับแอดกสิลาไปนะครับผมเพียงซ้ำนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีโชคมารับด้วยเมื่ออื่นยังสิมาอ่าคุยกันไม่อีกว่าแอดซื้อเลขตัวใดแน่นะครับผมเพื่อนเนาะเอาสำหรับคลิปนี้กสิลาไปเพียงซ้ำนี้ครับผมเอาขอให้ทุกคนนะครับผมอยู่ดีไม่แห้งจำแดงต้องคือเก่านะครับผมโชคดีโชคมารับด้วยไปน้ำกันนะครับผมกะแอดกะเสียไว้เพียงซ้ำนี้สวัสดีครับ